สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับกลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่น ลาย TE37 นะครับตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับล้อแฟชั่นลาย TE เนี่ยนะครับก็จะเป็น ล้อลาย 6 ก้าน นะครับก้านยกๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีฝาให้ด้วยนะครับเขียนว่าเล นะครับก็คือเป็นของค่ายเลนะครับผมล้อตัวนี้ นะครับรายละเอียดนะครับขอบล้อตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีลงไว้ให้เห็นเหมือนกันนะครับก็จะมี เขียนว่าเลอิงนะครับจริงๆชื่อเต็มมันคือเลเอนจิเนียนะครับแล้วก็ถ้าเป็นล้อแท้ตัวนี้จะเป็น Made in Japan แต่มันเขียนแค่ Japan เฉยๆนี่เป็นล้อเทียบ นะครับแล้วก็มีโบโดม็อกนะครับมีฟอสนะครับถามว่าฟอสนี่คืออะไรก็คือ การขึ้นรูปล้อนะครับการสร้างล้อด้วยการฟอสนะครับก็คือการขึ้นรูปล้อโดยการไล่อากาศออกภายในมวลสารให้หมดนะครับมันก็เลยเกิดเป็นเนื้อมวลสารเพียวๆไม่มีอากาศอยู่ภายในมันส่งผลอะไรก็คือน้ำหนักเบา แล้วก็แข็งแรง นะครับถ้าลองเอายางใส่ล้อแล้วเติมลมดูกับยางใส่ล้อที่ไม่ได้เติมลมน้ำหนักมันต่างกันอากาศมีน้ำหนักนะแต่ต้องอยู่ในภาชนะนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็โบกเลซิ่ง นะครับโบกเลซิ่งนะครับอันนี้คือล้อเทียบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ15กว้าง7นิ้ว นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่35นะครับแล้วก็ไทยแลนด์นะครับผมล้อก็ผลิตที่บ้านเรานะครับงานบ้านเราเอง นะครับผมตัวนี้ นะครับ ว่ากันด้วยสเปคนะครับ เมื่อกี้ให้ดูไปหมดแล้วทั้งขนาดความกว้างนะครับและออฟเซ็ตทีนี้เรามาว่ากันด้วยสเปครูน็อตอันนี้เป็น4รู100นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใส่รถพวก4รูได้ทุกคัน นะครับที่เป็น100นะยกเว้น ผมพูดคันที่ยกเว้นเลยแล้วกันนอกนั้นจะใส่ได้หมดนะยกเว้นอเวนซ่า ถูกไหมครับที่มันเป็น114ทีด้าอย่างเงี้ยซันนี่อย่างเงี้ยใส่ไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับร้อยละ 95% ในบ้านเราใส่ได้ นะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นได้สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ผมไลฟ์อยู่เป็นวันที่10มีนาคม นะครับพ.ศ. 2565 นะครับก็เท่ากับว่าอีกประมาณ 20 วันโดยประมาณนะจะสิ้นเดือนแล้ว นะครับแล้วพอสิ้นเดือนปุ๊บก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับอีกไม่กี่วันยังไงก็วางแผน นะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางล่วงหน้านะครับถ้าเงินไม่พอเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก่อนนะครับอย่าเปลี่ยนล้อก่อนยางเพราะว่ายางช่วยชีวิตท่านได้ นะครับยิ่งถ้าเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนี่พื้นเปียกนะครับเพราะว่าเล่นน้ำถูกไหมครับมีเล่นน้ำอันนี้คือผมคร่าวๆนะยังไงเปลี่ยนยางสำคัญกว่า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ